เล่นสายไม่ทัน เพลงต่อไปนี้จะชวนต่ายมาทำอะไรสนุกๆกันหน่อย
ต้อง
แต่ก่อนจะทำอะไรกันนะถอดเนี่ยพวงมาลัยออกก่อนไหม
ค่ะ
ถอดพวงมาลัยก่อนไหม
ถอดดีไหมคะ
ถอดดีไหมครับถอดดีกว่านะครับ
ขอบคุณค่ะถอดด้วยนะคะ
ครับ ครับผม เดี๋ยวหัวน้องพลังนะฮะ ควักข้างหน้าออก ครับ เจ้าหน้าที่ครับมาช่วย
เรียบร้อยค่ะ
หัวอยู่หัวอยู่
โอเคไหมคะ
เพลงต่อไปนี้เราไม่ต้องรอช้าเสียเวลาเรามาเลยดีกว่า music พร้อมไหมครับมาชวนต่ายเข้าเทคกับเพลงนี้กันหน่อยมา ขอเสียงให้กำลังใจอรทัยหน่อยนะ พร้อมนะ โอ้โห นิ้วนางข้างซ้ายจองไว้ด้วยแหวนสแตนเลส สวมคอยแหวนเพชร ปากเขตป้องกันหัวใจ
น้องจะคอยพี่นะ อย่าลืมนะสัญญาเคยให้ แม้ที่พี่ไม่ไหว ก็เป็นหัวใจรัก
ห่วงใยเจ้าหนาวแต่เพราะรักที่ต้องจำห่าง คมความอ้างว้างสิ่งที่หวังได้ด้วยความเหงา
เกรงใจพี่ ยกให้รักไปตามแรงใจ ส่งแหวนแขนเขาบอกให้เขาว่ามีคน ใจ บอกหัวใจ
ให้น้องชูนิ้วนาง ข้างซ้ายยกให้เขา หน่อย
แขนทองบ่มี
อย่าถอดแหวนพี่นะน้องหากมีใครเจ้าสวมแทน นิ้วนางข้างซ้ายจองไว้ด้วยแหวนสแตนเลส เก็บเงินพอแหวนเพชร จะรีบกลับมาหาแฟน
อย่ากลัวเรื่อง อย่าให้น้ำตาเกินกว่าเวลา ใจเราไม่เหมือน
ยื่นมือมาเลยจ้ะ
แพ้เข้าประตูวิวาห์
พร้อมแล้ว ปรบมือเชียร์
บอกเข้าใจว่า
ให้เขาชูนิ้วนางข้างซ้ายยกให้เขาบอก
แทนคำ
อย่าถอดแหวนพี่นะน้องหากมีใครเจ้าสวมแทน นิ้วนางข้างซ้ายจองไว้ด้วยแหวนสแตนเลส เก็บเงินพอแหวนเพชร จะรีบกลับมาหาแฟนบอกด้วยว่าเห็นตาไม่ดี
ยังมีเวลา พอเวลา ใจรออยู่ที่แฟน ยอมแพ้เข้าประตูวิวาห์
ไปกับพี่ดีกว่า จบเกาหลีด้วย ขึ้นฟ้อนแต่แต่แต่มาเลย เอาละครับอ๋อ น้องต่ายยังไม่ไปไหนก็ดีแล้วนะครับ
ค่ะ
เราจะขอเชิญแขกพิเศษมาสองท่านนะครับที่วันนี้นะครับ มาร่วมงานและมาร่วมจองรถนะครับขอเรียนเชิญนะครับ แขกพิเศษของทางอีซุซุเชียงรายนะครับมารับของที่ระลึกบนเวทีนะครับพร้อมถ่ายรูปพร้อมกับน้องต่ายและของก๊อตด้วยนะครับสองท่านครับขอเสียงปรบมือ